วันนี้มายมาพร้อมกับข่าวดีค่ะทุกคน คือก่อนหน้านี้นะคะ คณะเภสัชจุฬาเขาได้คิดค้นเจ้าชุดตรวจโควิด -19 แบบเบื้องต้นออกมา ที่ชื่อว่า covid19 Strip Test นะคะ แต่ล่าสุดคิดค้นอีกอย่างหนึ่งออกมาแล้วนะคะ เป็นสเปรย์ค่ะที่เอาไว้สเปรย์ไปที่หน้ากากผ้า แล้วก็จะช่วยป้องกันโควิด -19 แล้วก็กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย เรียกได้ว่าตอบโจทย์ชีวิตเราในตอนนี้แบบสุดๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ Shield+ Protecting Spray นะคะ ซึ่งเป็นสเปรย์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัส ป้องกันน้ำแล้วก็ละอองจากสารคัดหลั่งด้วยนะคะ วิธีใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เอาสเปรย์ตัวนี้นะคะพ่นไปที่หน้ากากผ้าที่เราจะใช้งานนะคะ แค่นี้ละค่ะก็จะเกิดการเชื่อมต่อของเส้นใยผ้ามากขึ้นนะคะทำให้มีประสิทธิภาพในการกรองอนุภาคขนาด 0.3 ไมครอน เพิ่มขึ้นถึง 83% หมายความว่าจะสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองเชื้อโรคในน้ำลาย แล้วก็ในอากาศได้มากขึ้นด้วย มากถึง 93 แล้วก็ 142% ตามลำดับค่ะ ตอนนี้เนี่ย CU Innovation Hub นะคะ ก็เร่งผลิตเจ้าสเปรย์ตัวนี้เพื่อแจกจ่ายให้กับคนที่จำเป็นต้องใช้นะคะ อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ที่คอยส่งของให้กับโรงพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ที่ด่านคัดกรองนะคะ หรือว่าพนักงานเก็บขยะพนักงานทำความสะอาดที่ต้องคอยจัดสรรดูแลเรื่องของเสียในครัวเรือนนั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะทีมงานวิจัยจากจุฬาเนี่ยก็เปิดรับบริจาคอยู่ด้วยนะคะ ใครสนใจที่จะบริจาคเดี๋ยวไมค์จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description box แล้วก็ใน caption นะคะ เงินบริจาคทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปเร่งผลิตแล้วก็แจกจ่ายให้กับคนที่จำเป็นต้องใช้งานค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยหันมาใช้หน้ากากผ้ากันมากขึ้นเนาะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็จะได้ให้คุณหมอเนี่ยกับบุคลากรทางการแพทย์ มีหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ใช้อย่างเพียงพอนั่นเองค่ะ